เอาขวาอย่างเดียวเอาขวาทีเดียวอ่ะขวาตึ้ง ต้องวางข้างหลัง เตะ วางข้างหลังเตะ วางข้างหลัง เตะ วางข้างหลังเตะ เตะตึ้งเข้าไปเลยเตะ เตะเข้าไปไม่ใช่เอาแค่ข้างกอดต้องเตะเข้าไปอย่างนี้เวลาเตะพยายามเตะเข้าไป ไม่ใช่หนูเตะอยู่แค่นี้ เนี่ยเขายังไม่ขยับไปไหนเลยเห็นไหม เอาไหม เตะต่อ ยก แรงนี้อีก เสียง ผลักข้างหน้าผลักข้างหน้าเตะ คราวนี้คอยเตะขวาพลิกเตะขวาหายว่าการเตะกันเราเริ่มเลยอย่าไปกำแขนน้อง เตะคนละที ต่อยขวาเอาขวา เอาขวาอย่างเดียวเอาขวาอย่างเดียวพี่ฟังดีๆนะครับเอาขวาอย่างเดียว อย่ามั่วเอาขาอย่างเดียวเตะขาคนละที เราทอยเตะ พลอย ขาขวาอยู่ไหน เตะขาขวาอย่างเดียวก่อน พร้อมก่อนมีเตะขวา แรงเตะผลักกันด้วยไม่ใช่ยืนเกาะไว้ มันต้องผลักแล้วเตะ มันต้องผลักแล้วเตะไม่ใช่ยืนเกาะมันเตะ ถูกนั่นแหละต่อ ไม่กางแขน อย่าไปฝึกกางแขน ออกเสียง ปล่อยเบานะไม่เตะ ไม่เตะต่อไปได้